สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชูอยู่ที่ คลองสหกรณ์นะครับ ริมคลองสหกรณ์บรรยากาศดีมากเลย ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยงามมาก อยู่ริมคลอง ร่มรื่นมากครับ สวยงามมาก ไปอีกนิดเดียวก็จะสมุทรสาครแล้ว หาชมยากบรรยากาศอย่างนี้ครับ บ้านริมคลอง สวยงามมากเสียงจักจั่น โอ้โหนกบิน นกนางนวลบินด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆ